เปลี่ยนประสบการณ์เป็นแรงบันดาลใจ
ผลิตรายการโดย
KHANIT Media KHANIT Media Video Journey Event and Festivals เรามุ่งหวังเป็นสื่อกลางเพื่อเผยแพร่ผ่านสื่อทุกแขนง โดยยึดถือผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นสำคัญ
เจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชน ทุกวันพระได้นำหลักคำสอนของพระเจ้า มาชี้แนะแนวการดำรงชีวิต ในหลักของความเป็นจริง มันเป็นอนิจจัง บ่แม่นของไผ งั้นแต่ชีวิตของเราก็จะแตกดับเหมือนกัน อันนี้คือว่า ความไม่เที่ยงของสังขาร ความเปลี่ยนแปลง อันที่สองก็เป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ คนเราติด ติดอย่าง ติดนี้ทุกข์ อยากบอก บ่ยังหนีทุกข์ อืม เพราะมันอะไรนะ เพราะมันชิน มันมันมันอยากทุกข์ดอกเพราะว่ามัน บ่ได้ไอ้ตัวทุกข์ก็คือร่างกายของเรามันเจ้าหาบอยู่ เออ แพงอยู่ รักษาอยู่ เออ อย่ามันหนี อันนี้คือตัวทุกข์ เออ อันที่สามก็คือดับ การดับนี้ก็เป็นทุกข์ มันสิก่อนสิดับเนี่ย ถ้าดับแล้วบ่ มันบ่เป็นทุกข์ ถ้าดับมันดับแล้ว เออ ถ้าบ่ทันดับมันก่อนสิดับนี่โอ้ย ทรมานอยู่ฮะ มันก็จากเปลี่ยนจากทุกข์ มันก็ไปแค่ดับ เอ่อ บางทีก็ไปตก ดับแล้วไปเป็นทุกข์ก็ได้ บางแล้วที่ดับ เอ่อ จากส่วนหนึ่งก็ไปอีกส่วนหนึ่ง ไปเป็นสุขก็มี แล้วแต่อะไรก็ว่า แล้วแต่จิตของเรา เอ่อ จะไป ปฏิสนธิ ทำไมงั้น ในเวลาดับ เท่านั้นเอง เอออนิจจังความไม่เที่ยงของสังขารโลกเนี่ยเสมอกันไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกคนมีคนจนคนบ่จนได้นี่เสมอกันหมด อันที่สอง บนพื้นในโลกนี้เต็มไปด้วยทุกข์ อยากบอก เมื่อมีทุกข์แล้วมีอย่างมีเชื้อโรค เต็มไปด้วยโรค ในโลกนี้บ่มีหม่องว่าสิบ่มีโรค หม่องไหนบ่มีโรค ปลอดเชื้อมันก็ยังมีโรคคือเก่านั่นเองแม่งเอาซื่อ เป็นสิ่งสมมติเหมือนว่า เพื่อให้มันปลอดโรคว่า บอกไปสั่นแต่ความเป็นจริงมันมีอยู่ในทุกอนูของโลก อืมในโลกเนี่ยมันมีโรค โรค สนับสนุนทางดีก็มีโรคสนับสนุนทางบ่ดีก็มีเชื้อโรคมา ชีวโรคภัยไข้เจ็บมันนี่มันนี่อันนี้คือเรียกว่าเป็น โรคประจำอยู่ในโลกนี้แล้ว เด้ออันที่สอง อันที่สามก็คือความดับ อืมมันดับจากใสจากทุกข์ เออพ้นจากสุข ทำให้เกิดความอิ่มใจเต็มใจ อันนี้เป็นตัวสุขบ่สุขอยู่แต่มันเจือด้วยอามิสกับว่าเจือด้วยทุกข์ละ เออมันก็เลยเป็นเพียงชั่วคราว ถ้าไม่ได้เป็นอะไรเขาว่าถ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์มีทางแล้วมันทุกข์อยู่นี่ล่ะ เออ เราก็ พิจารณาเอาเอง อืมกรรมไผกรรมมัน กรรมบ่ว่างก็อยู่นานเลยอะ รู้ยังบอกกรรมบ่ว่าง อืมกรรมขอดกรรมหยังมันว่าผูกพันกับกรรมมันก็อยู่หันเลยล่ะบ่ปล่อยเถื่อกรรมบ่แบถ้าไปง่ายหลักการมัน ถ้าไม่มีแบมันก็ว่างเนี่ยไปได้ถึงจะรักมันก็ไม่ติดไปง่ายไม่ยึด ไม่ยึดไม่ติดมันก็จะปล่อยวางไปได้ ชั่วครั้งชั่วคราวก็ยังดีเรา คิดแต่อย่างเดียวคิดแต่สิเอามันไว้คิดแต่สิกอดมัน เออคิดแต่อยากได้มัน เอออยากได้แต่ความสุขความทุกข์เราบ่อยากได้มันบ่แม่นเด้มันอยู่นำกันนั่นแหละ เออ สุขกับทุกข์ก็อันเดียวกันนั่นแหละไม่ได้ต่างกันหรอกคือร่างกายของเรานี่เกิดความมีสุขก็คือมันสุข ถ้ามันทุกข์ร่างกายของเรามันทุกข์อยู่ในนี่นี่ อืมไม่ได้ แยกร่างหรอกแต่มันเปลี่ยนเท่านั้นเองเปลี่ยนเวลาจิตเข้าไปสัมผัสถ้าภาษาหนึ่ง สัมผัสทุกข์ก่อน มันก็ทุกข์ถ้าสัมผัสสุขก่อนก็ไปสุขโลด อ่า การเปลี่ยนอะไรเนี่ยเปลี่ยนชั่วขณะไม่ง่าย ขณะจิต อืมมันเร็วกว่าปลูกวุ้ยหลายร้อยพันทวี ขณะจิตนะบางคนมันยักขณะจิตมันจำได้ เนี่ยอันนี้มันเป็นไปตามสภาพว่าของโลก เราเกิดมาบนโลกนี้ ไม่ได้เลือกคนมีคนรวยคนจนไม่เลือกพระเลือกเจ้าเลือกอะไรทุกอย่าง บางอย่าง มนุษย์เฮาเนี่ยมันหยัง ทำบุญมันคือตาย <laughs> ห่วย เจ้าบ่ทำบุญก็ตาย เจ้าทำบุญก็ตาย คงตายมันมีแต่เจ้าน่ะไม่ได้เกิดแล้ว บนโลกนี้น่ะ คุณเจ้าบอก อันความตายนะ เออ คนบอกว่า โอ้ย ทำบุญมันทำได้ เพราะว่า บางทีอัน คนเป็นตาสร้างว่าง่ายๆ ถ้าภาษาเอาเลย คือนั่นตาย ผีฮัก เพราะว่า เออ คน คนอย่างคนฮักผีสร้าง ว่าง่ายๆ คนสร้างละผีฮัก เพราะว่า เออ นี่มัน ภาษาโบราณมันบอกเปลี่ยนกัน อืม ให้เฮาพิจารณาพิจารณามันเป็นไปตามสภาพของเหตุปัจจัยของกรรมแต่ละบุคคล กรรมแต่ของแต่ละสัตว์ที่สร้างเอาไว้ เอ่อ อันที่เราอยู่นี้ ถ้าภาษาหลักของธรรมคือเรามาเสวยวิบาก มาเสวยผลกรรม ที่ทำในอดีต เออ มาแต่อดีตพู้นแล้ว จะเห็นไหนเห็นหยัง มัน มันมาใส่ได้เดี๋ยวนี้ จะใส่ดีใส่ชั่วใส่ คือเฮาเสวย อืม ถ้าหลักการมัน รับผลของกรรมที่อดีต แต่เราทำปัจจุบันเนี้ย เราจะได้รับผลอนาคตผลตายไปผล หรือมืออื่นผล มือนี้มืออื่นผล มันง่าย เหมือนกับเฮารับตาเนี่ยแหละ รับมืด บัดมันแจ้งแล้วเห็น แจ้งแล้วก็มืด คือเรานั่นแหละ มันเป็นวนเวียนไปอย่างนี้เอง เออ นี่สภาพของความเป็นจริง เราอย่าไปยึด อย่าไปติดจนเกินไป เออ บางทีขามันตายใช่ไหม ว่าแม่นเด้เนี่ยนั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องสมมติ สมมติก็ต้องร่างกายของเรานี้ก็เอาของบดีนี่แหละ ไปแลกของดี ไปง่าย ถ้าภาษาหลักเพิ่นมัน อาศัยของบดีร่างกายของเราบางเป็นบางส่วน คือเอาอย่าง เอาหนังมาห่อหุ้มไว้ ปกปิดนี่ไว้ส่วนนี่ เขาก็รักษานี่ไว้ ไปแลกเอาของดี ของดีอย่างก็เลือกเอาคิดเอา อันนี้มันดี อันนี้มันสะอาดมันว่า อืม เนี่ยมันสงบ เนี่ยมันเยือกเย็นไม่มีเบียดเบียนตนและเบียดเบียนคนอื่น หรือเบียดเบียนสัตว์อื่น อันนี้เป็นหลัก เอ่อ ของความเป็นจริง เอาต่อไปตั้งจิตอธิษฐานแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายของเราที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคต เอ่อ จงมีส่วนแห่งบุญในวันนี้ ต่อไป
เปลี่ยนประสบการณ์เป็นแรงบันดาลใจ
ผลิตรายการโดย
Khanit Media Khanit Media Video Journey Event and Festivals เรามุ่งหวังเป็นสื่อกลางเพื่อเผยแพร่ผ่านสื่อทุกแขนง โดยยึดถือผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นสำคัญ